เปิดอาชีพใหม่มาแรง รายได้สุดทึ่งตกเดือนละ 300,000 บาท สองอาชีพใหม่มาแรงในประเทศจีน ด่าเรียกสติ ลูกค้าคลั่งรักไม่ลืมหูลืมตา รายได้สุดทึ่งตกเดือนละ 300,000 บาท เว็บไซต์ South China Morning Post ของจีนรายงานว่า ขณะนี้มีอาชีพใหม่ที่ให้บริการทางออนไลน์กำลังได้รับความนิยมและเฟื่องฟูในประเทศจีน มีรายได้ที่ไม่ธรรมดาคือบริการให้คำปรึกษา หรือเพื่อนคุยทางไลน์ที่ไม่ได้คุยแบบปลอบธรรมดา แต่เป็นการด่าให้รู้สึกเจ็บและคิดได้ หรือเรียกว่าด่าเรียกสติสำหรับผู้ที่คลั่งรัก รักจนไม่มีเหตุผล ไม่ลืมหูลืมตา ไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ เมื่อมาถึงจุดสิ้นสุดของทางรัก หรือที่เรียกว่า Love Brain ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถตัดสินความสัมพันธ์ที่มีเหตุผลได้ เจ้าของธุรกิจรายหนึ่งแซ่ลู่บอกว่า ปัจจุบันมีผู้เข้ารับบริการเพื่อให้ช่วยเหลือจัดการกับสมองแห่งความรักเพิ่มมากขึ้น ส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง 20-25 ปี และ 98% เป็นผู้หญิง โดยลูกค้าจำนวนมากได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง Lost in the Star ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมาจากครอบครัวร่ำรวย แต่ด้วยความไว้ใจในความรักจนตาบอด ทำให้เธอถูกสามีที่เป็นคนยากจนฆ่า เพื่อเอาเงินไปใช้หนี้การพนัน เจ้าของธุรกิจยกตัวอย่างลูกค้ารายหนึ่ง เธอมีอาการโกรธและโมโหแฟนของเธอมาก เพราะเขามักตอบข้อความของเธอช้าไปหลายชั่วโมง ทำให้เธอเอาแต่สงสัยว่าเขาทำอะไรอยู่ ทำไมเขาจึงตอบช้า เธอจึงต้องการมาใช้บริการเพื่อช่วยดึงสติของเธอ และไม่ให้รู้สึกว่าต้องคอยเฝ้าคำนึงถึงเขาตลอดเวลา เด็กผู้หญิงคนนี้มาใช้บริการ เพราะหวังว่าเราจะโน้มน้าวให้เธอเป็นอิสระ และไม่ต้องพึ่งพาแฟนของเธอมากเกินไป ลู่กล่าว สำหรับการให้บริการทางแชทดังกล่าว มีค่าใช้จ่ายประมาณ 10 หยวนต่อ 5 นาที 20 หยวนต่อ 10 นาที และ 40 หยวนต่อ 20 นาที ตามเว็บไซต์ขายของ The Paper ระบุว่า ร้านค้าออนไลน์บางแห่งมีรายได้สูงถึง 70,000 หยวน หรือ 300,000 บาทต่อเดือน หรือเมื่อตลาดดี กำไรของร้านจะสูงถึง 2,000 หยวน หรือเกือบ 10,000 บาทต่อวันเลยทีเดียว เจ้าของธุรกิจด่าเรียกสติบอกว่า แต่พนักงานที่ทำงานเป็นเพื่อนคุยสำหรับลูกค้าที่ป่วยด้วยความรัก จะต้องมีความฉลาดทางอารมณ์สูง ซึ่งบางครั้งก็กลายเป็นเพื่อนกับลูกค้าของเขา แต่ถึงตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าเป็นแฟนกัน ทางนี้วิดีโอที่ดุด่าคนไม่มีสติเรื่องความรัก ก็กำลังได้รับความนิยมบนแพลตฟอร์มวิดีโอดาวยินเช่นกัน โดยมีตัวอย่างของคำเรียกสติเช่น ฉันอยากจะถามคนที่คุกเข่าร้องขอให้แฟนเก่ากลับมาคบกันอีกครั้งว่า คุณถือว่าตัวเองเป็นคนหรือเปล่า คุณเคารพศักดิ์ศรีของตัวเองไหม อินฟลูเอนเซอร์ที่รู้จักกันในนาม ลอจิงซู กล่าวในวิดีโอ Love Brain ที่มียอดไลค์ 190,000 ครั้ง และความคิดเห็น 80,000 รายการ อย่างไรก็ตามภายหลังอาชีพหรือบริการดังกล่าวได้รับความนิยมก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มีประเด็นถกเถียงอย่างกว้างขวางบนโซเชียลมีเดียโดยมีกลุ่มที่ไม่เชื่อว่าบริการดังกล่าวจะช่วยได้จริงในขณะที่อีกกลุ่มก็ออกมาตำหนิว่า กลุ่มคนคลั่งรักอย่างขาดสติด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่มาของข่าวจาก คมชัดลึกออนไลน์ คมชัดลึก .net